ดีดีเบิ่งแนวสอน แนวสอนดีหลายบ่ปวดแอว ชมรมผู้สูงอายุบ้านกุดงง มาล่าแมงกีเต่าพี่น้อง มวนกุ๊บมื้อนี้ <laughs> วันนี้คนเยอะมาก รถจกกระจกอยู่นั่นแหละพี่น้อง ซุ่มสอนแมงกีเต่ากระสอน ซุ่มจกกระจก ผู้ยืนกระยืนฮอดบ่สอน
โอ้ยเมื่อยหลายเมื่อยหลาย แม่น่าจะมันใกล้จะ
ถือว่า
เดี๋ยวจะพ่น จริงจัง อัน ทำง่ายเอาปลากู้ไปให้นั่นไม่ได้
เอาซ้อนซ้อนซ้อน เข้มแข็งเข้มแข็ง
เข้มไม่ได้หรอกเศร้า
ผู้ใดเสียดำ
ไม่ใช่พัน
อ๋อไม่ใช่พันทิพย์
ไม่ใช่พันทิพย์ channel
ปืนใส่รถไถนา ปืนใส่รถไถนายำเอาพี่น้องแต่ว่าซุมนี้ใส่แมคโคร ใส่แมคโครดันอย่างเดียว แม่งกีเต้าผุดขึ้นผุดขึ้นพี่น้องแต่มัน เบิ้ง ย้อนแสงจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ เบิ้งบรรยากาศรอบๆพี่น้อง ดีดีเบิ้งแนวสอน แนวสอนดีหลายบ่ปวดแอว ใส่รถแมคโคร ใส่รถแมคโครยำให้พี่น้อง แมงกีเต้าผุดขึ้นผุดขึ้น
ไม่ยัง
ถือว่าคุณยายพันทิพย์
ไม่เลยค่ะ มันก็เฉียดตะกี้ค่ะ
ได้แต่เขียนมาคิก
เอาก็ได้หา ไปกับพี่น้องเรื่องไหนค่ะ
พักเหนื่อยอัดชิป
ทำนึงมันอยู่ข้างบนบ่ได้ เฮ้ย ขอมาสูน
สี่แล้วนะ
เฮ้ย
สี่แหละสี่แหละ
ที่ตีน่า
สี่ตัวแล้ว
ครับ
แมงดาติแม่
ได้น้องโมอยู่ ไอ้หนุ่ยคือได้อยู่บัดนี้แม่คือบ่ได้หนุ่ย โอ้ย
ได้แมงดาไหมพี่น้องได้แมงดา
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
นี่ตีได้ยังดา ใส่บ่ได้
พักเมื่อยพักเมื่อย แดดร้อนมากเลย
ไงขันไง
แต่นี่นะ นวดให้บานเนี่ย
เราไงเราสิเศร้า เฮ็ดงานสิบัดนี้ เราสิ
จะบอกเรานั่นจะว่ากันนะวะ
ยกน้ำให้ข่อยจักบาทนะกูข่อยเมีย
ยกน้ำไม่ได้ใส่
กูข่อยอยากได้ปลาจังสีกูข่อยสอนจังน้อยนะ
ก็คือได้วะ
ลูกหลานไปเอาเพิ่น มัดมัดมัดเพิ่น เอาว่างเวียงสักกันไหน เอาไว้ใช้หมองกันตัน อันไหนครับ เนี่ย สอนแม่งดาแม่งดาได้แต่แม่งดาก็ได้แม่งเต้าก็ได้ มึงว่าที่ไหนมึง ตกหลุมแล้วว่าเห็นนี่ไหม เสียมันคักแก จะมาตกหลุมไว้อยู่ รอบกูมาตกหลุมบักแห้ง
บ่เอื้อนผู้ใดไปผู้เดียว
ถ้าบ่ได้ไปตัดอ้อยบ่ไปน้ำมู
มีบ้านจะว่าไปจังสั้นให้แม่ไปนั่ง
ไปได้ข่อยบ่ได้ไป สิไปได้สิไปหากินเลย
ที่มีอย่างเก็บเงินสิแก
โอ้
เก็บจองแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ถ่ายวิดีโอเลย
เอาโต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 เอาแม่เอา
อุ้ยเขียดบ่หักขาดิ แม่งยังหมุนคือมันไม่ตาย
ตีปากลูกกูตีมันเบาแห้งดีกระดอกไหม
แต่ของกันเทศที่ของนี่ของแบบเรา
บ่มีญาติหยัง เอ้า รุดกันเนาะเอ้า
เนาะ
ปากมือกัน
อุ้ยสิสอน
ก็มาเบาดูเลยเกี้ย
สิสอนนะคะลูกสาว
ผมแม่คือบ่มาในลูกกูดีๆเนี่ย
นี่อีกไงอีกเธอยังอีก
มันก็ก้อยเส้นกันตาย
บ่ มันจะเป็นคือสีกระตือกระ
ก็ต่ำ
โอ้ยมันก็ได้จำนั้นเนาะ อันนั้นอีรัดก็มาเอาอีกได้สิบโต
พ่อบักอ้ำใส่เมียเทน้ำเมียสามเจตนาบีในตัวมัน
ตั้งหลักไปวันนี้รถก็เลยจบมูนี่เลยไปท่วมมันเต็ง
เจตนาบ่ตายแต่ว่านี่
ตีมวันนี้
หมุน
น้ำเล็บพงเลยบ่ได้อันบ่ได้งำ
พายไปอาจารย์สิ
ช่วงจังจี
อันเทไว้บัดนี้
บักคัก เขาบักอ้ำตักเอาแบบนี้ได้บักคักบาทห้าบาทหนึ่ง
แม่